เขาว่าเขาทำงานก่อสร้างอ่ะเขาไม่เห็นจะต้องขายตัวเขาก็อยู่ได้แต่ถ้าคุณลองไปขายตัวเนี่ยคุณก็ไม่กลับมาทำก่อสร้าง
จริงพี่
เออแล้วฮ่องกงอ่ะน้องพลอยแท็กเท่าไหร่ยังไง
200รอบมั้งคะถ้าพลอยจำไม่ผิดนะคะ
อุ้ยเยอะมากเนาะแล้วฮ่องกงเป็นไง
น่า ฮ่องกงนี่ก็สุดยอดฮ่องกงนี่แขกไม่ใส่ถุงยางเลยเกือบทุกคน
ตอนไปบาเลนเนี่ยเขาบอกเลยเปล่าว่าไปทำงานแบบเนี้ย
เขาพูดเลยว่าหนูรับได้ไหมมีเอาตูดเอาก้นรับได้ไหมถ้ารับไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ให้ไปเอาถูกอาศัยรอบเยอะ
เหรอ เออ เออ อ๋อ วันหนึ่งกี่รอบ
ประมาณ20
อ๋อ
ใช่ใช่สิ่งที่จะอยู่ในประเทศบาเรนได้คือคำว่ายอมเท่านั้น
อืม เออ
เรายอมเราจะรอด
อืม
ก็กลับมาจากสิงคโปร์เพื่อนก็ให้อาศัยอยู่ที่ห้องเพื่อนเพื่อนบอกว่าไปด้วยกันไหมไปบาเรนก็ไปกับเพื่อนคนเนี้ย
อืมอืม เออ บาเลนไปมาปีอะไรอะจำได้ไหมกี่นะกี่ปีมาละนานมาแค่ไหน
จำปี นานนะคะพี่
ใช้แท็กเท่าไหร่
บาเรนนี่ ถ้าตีเป็นเงินไทย130,000อะค่ะพี่หนิง
เอารุ่นหลังพี่10 ปีได้ป่าวะ
หนูของหนู130,000ไปแขก
เหรอ
พี่หนิงเคยได้ยินชื่อนี้ไหมคะ
เด็กเด็กแท็กแม่งเกิดใหม่ขึ้นทุกวันนะ
แม่กอ พี่เป็นแม่เก่าอยู่ที่นั่นเลยนะเห็นเขาว่าเป็นเจ้าถิ่นเส้นใหญ่
เขาออกอะไรให้บ้างบัตรน้องพลอยสำหรับแท็กเนี่ย
แท็กนี้ออกให้แค่ค่าตั๋วแล้วก็ระหว่างใช้แท็กให้ค่าออกค่าน้ำค่าอาหารให้
เออ อ๋อ
ค่าคอนดอมค่า
อ๋อ
KY
ทำที่ไหนอะ บาเรน
ที่แรกบาเลนไปทำตึกอะไรไม่แน่ใจว่าต่อที่มันให้อินเดียขึ้นได้อะค่ะหนูไม่แน่ใจ
อ๋ออันนี้เดินงานหรืออะไร
เดินงานเลยค่ะ
ในตึกเหรอ
ใช่เดินงานในตึกแท็กอะค่ะ
อ๋อตอนน้องพลอยไปบาเรนน้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนัก50ตอนนิดๆไม่ขนาดนี้
อ๋อก็ไม่ถึงขนาดนี้เนาะแล้วตอนเป็นบาเรนมันไปอยู่ที่ไปอยู่ใช้หนี้นานป่ะบาเรน
ก็ เดือนหนึ่งค่ะ
อ๋อก็ได้งานทุกวันนะ
ได้ทุกวันเพราะว่าแม่แท็กบังคับ ตึกที่พลอยไปอยู่ตึกแรกเลยนะคะเขาจับพลอยไปอยู่สามสี่ตึกตึกแรกให้หนูอยู่กับรุ่นพี่คนหนึ่ง
อ๋อ เออ เดินงานนะ
เอาให้เดินเออเดิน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 กับอินเดียเลยนะเพราะอินเดียมันช็อตเร็ว
อ๋อ เออเออเออ
เดินจนแสบไปหมดเลยค่ะพี่ 30-40รอบหนูนับได้เลย
เออ เอ๊ะ เดี๋ยวน้องพลอยมันมีซ่องอินเดียนะเว้ยซ่องอินเดียมันอยู่แถวคูดาเบียไม่รู้รู้จักป่ะแต่อันนี้มันเป็นงานของอาหรับใช่ป่ะล่ะ
ไม่เคยไป ใช่เดินอินเดียกับ
เออพี่ก็ไปเดินงานในตึกแหละแต่ว่าไม่ผ่าน
เดินอินเดียกับซาอุดีกับคูเวต
อ๋อซาอุดีอ๋อเออเออเออ
โอมานกาตา
พี่ไม่ได้
ร์ค่ะ
พี่ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่สเปคของพวกฝรั่งไม่ใช่สเปคของพวกอาหรับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็เลยต้องไปจับแขกตอนนั้นเธอเจอไอ้นี่ยัง
ค่ะ
เออผับ ไอ้ F1 อะไรเงี้ย
F1 มีแล้ว
อ๋อเหรอ
ค่ะแต่หนูไม่ได้ไปตรงนั้นเขาไม่ให้หนูไปเพราะว่าหนูใหม่อยู่เขา
อ๋อ เดินงานเดินเออใหม่อยู่
ให้อยู่ในตึก
เออยังใหม่ไม่อยู่
เขาจะให้พวกรุ่นพี่อ่ะที่เก่าๆแล้วเอาคนรุ่นเก่าไปอยู่
แล้วน้องพลอยเอางี้ถาม ถามตรงๆนะให้ใครรู้กันไปเลยว่าใครที่มาดูอยู่คลิปเนี้ยตอนไปบาเลนเนี่ยเขาบอกเลยเปล่าว่าไปทำงานแบบเนี้ย
เขาพูดเลยว่าหนูรับได้ไหมมีเอาตูดเอาก้น
เหรอ เออเออเออ
เอาตูดเอาหอยเอารับได้ไหมถ้ารับไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ให้ไป
เออ เออ อ๋อเออ
หนูเลยตอบตกลงไปเลยว่าหนูทำได้หมดแล้วหนูก็ทำจริง
แล้วเราไปเราจะรู้ไหมว่าเฮ้ยเอ้ยแม่งไปกูต้องไปเจอแขกแบบเคยคิดไหมว่า
คิดก่อนไป
เออ เออเออ
คิดเสมอเลย
ทุกคนคิดเนาะ
คิด
เราก็ต้องคิดว่ากูไปเจอแขกแบบไหนวะเออ
กูต้องไปเจออะไรไหมวะ อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วสิ่งที่คิดมันจริงมีแขกบังคับด้วยนะเราไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ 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 เออ
คนคูเวตหนูจำได้เลยหนูนอนในห้องแล้ว
เออ อืม
คือกลับมาจากเดินงานเสร็จแล้วแล้วบังเอิญมันเห็นหนูในลิฟต์
อืมอืม
มันโทรมาเรียกมาม่าซังจะเอาคนไทยผู้หญิงไทยคนนั้นอ่ะที่ใส่ชุดดำอ่ะ
เออ
เออนุ่งอาปายาดำอ่ะมันบอกเงี้ยนะ
เออ เออ
เอาจะเอาแล้วแม่มาม่าซังเลยบอกว่าคนนั้นเหรอคนนั้นนอนแล้ว
เออเออ
คนนั้นไม่สบายเชื่อไหมแขกมาเคาะถึงห้องมาลากหนูไปเอาน่ะพี่ซกมาก
เออ จริงอ่ะอาหรับดีมีเฮี้ยมีแต่ไอเจอเฮี้ยหนักๆเจออะไรน้องพลอยเออ
นี่ แล้วมาม่าซังอ่ะ โดนแขกบังคับเอาถ้าไม่ยอมมันจะลากหนูลงตึกนะจะโยนลงตึก
เหรอบังคับเอาอย่างไงวะ
แขกซาอุดีก็คือว่าหนูจะคือหมด
แสดงว่าไอ้
short time แล้วอ่ะจะขอต่อโดยไม่จ่ายตังค์
พวก เออ อ๋อเออ
หนูก็เลยคิดในใจถ้าคิดในใจนะถ้ากูไม่ยอมมึงนี่กูตายแน่เลย
เออ
มันตบหน้าหนูนะพี่มันชกหนูนะ
เหรอ อืมอืม
หน้าหนูบวมเลยนะพี่
อืมอืมอืม
หนูก็เลยยอมให้มันเอา
อ๋อเหรอ
หนูก็มาเล่าให้
อันนี้มันงานในตึกไม่มีคนดูแลเราเหรอวะ
ไม่มีหนูโทรหาใครไม่ได้เลยจะยกโทรศัพท์มันตีหนูเลยนะหนูจะยกโทรศัพท์โทรหามาม่าซังให้มาช่วยให้รปภให้ลุงบอยมาช่วยอ่ะ
เออ เหรอ อ๋อ เออเออ
ก็ทำไม่ได้พี่นาทีนั้นถ้าใครไม่ยอมคือตายอย่างเดียว
เออ อ๋อมันบอกถ้าไม่เอาโดน
โยน
งั้นแสดงว่าข่าวที่เราเคยได้ยินบ่อยๆว่าคนไทยโยนลงตึกโดนโยนตึกอ่ะ
ใช่ จริงค่ะ
พี่ว่ามันเกิดจากไอ้แขก
แม่มาจากสาเหตุอย่างพลอย
เออแล้วก็คือเกิดจากพี่ว่าอาจจะไม่ใช่คนไทยโยนว่ะ
คนไทยไม่ทำแบบนั้น
มัน นะพี่ว่าคนไทยอะให้เหี้ยขนาดไหนนะแม่งก็ไม่ทำอะไรมา
ไม่ทำ
เพราะฉะนั้นพี่เลยเชื่อว่าทุก
พลอยเจอกับตัว
หลายหลายครั้งที่มีการมีข่าวว่าโดนโยนผู้หญิงไทยโดนโยนพี่ว่าเป็นไอ้พวกอาหรับนี่แหละ
อืม ใช่ใช่สิ่งที่จะอยู่ในประเทศบาห์เรนได้คือคำว่ายอมเท่านั้น
อืม เออ
แม้ว่าเราจะรู้ว่ามันจะทำร้ายเราสักเพียงไรเรายอมเราจะรอด
อืม อืม เคยแบบเอาตรงๆถามแบบว่าเหมือนที่พี่โดนโดนอ่ะโดนเคยโดนแบบรุมโทรมไหม
มี ค่ะ มี
เออ
ไปโดน รู้สึกจะเป็นของ นี่ค่ะ
ไหนลองเล่าดิบรูไนเป็นไง
บนนั้นนี่จะเป็น แม่แท็กนี่ จะพาเราไปหาพวกอินเดีย พวกปากีอะไรพวกเนี้ยค่ะจะไม่ให้ยุ่งกับคนบรูไนเพราะคนบรูไนมันเห็นมันจะแกล้งเอาตำรวจมาจับรูปแบบ
อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อบรูไนเนี่ยมัน tax มัน ยังไงน้องพลอยใช้ tax ยังไง
ก็ใช้แท็กเป็นเงินไทยอะเขาคิดเป็นเงินไทยอะ
ค่า tax เท่าไหร่
เขาเอาหนู200,000นะคะ
โอ้ อ๋อ
ค่ะแล้วก็ไปตีเป็นเงินในนั้นค่ะ
อ๋อ200,000แล้ววันหนึ่งเราต้องทำงานกี่รอบวะบรูไนสมัยก่อนนั้นบรูไนคนไปกันเยอะนะฮอตนะ
สิบยี่สิบ สิบ 10 20รอบอย่างต่ำ
คนแล้วลูกค้าเป็นอะไร
ลูกค้าก็จะมีคนไทยคนอินเดียคนปากี
อ๋อ โอ้
คนจีนคนมาเล
เออเออ เออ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 
เขาจะไม่เอาลูกค้าบรูไนให้กับพวกหนู
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะคนบรูไนถ้ารู้
ไม่ใช้บริการเหรอ โดนจับ
ใช้จะโดนจับเพราะว่าถ้าทำอะไรผิดใจมันมันจะแกล้ง
อ๋อ
เอาตำรวจมาจับ แล้วคุกบรูไนเป็นคุกขี้ไก่
อ๋อ อ๋อเด็กเคยได้ยินคนเขาพูดมาว่าคู่คุณนายเป็นคนไทย
แล้วมันจะตีเราก่อนออกจากคุก
อ๋อ
ค่ะ
อืมเอ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนนะว่าที่ว่าโดนลุมโทรมนี่โดนยังไง
ก็เรา
คนอะไร
เป็นคนอินเดียคนปากีอะค่ะ
อืมเหรอ
ไม่ยอมก็คือเรากลัวเขาแกล้งเราอะพี่
เออ มันทำยังไงอ่ะลุมโทรมเราแบบว่า
ค่ะ สี่ห้าคนในป่านะคะพี่เป็นการทำงานในแคมป์ที่ไม่ได้นอนเตียงสบายๆแบบนี้นะ
มันดึงเข้าไปเหรอ ทาง เออมันจะเอาผ้า
ปูพลาสติกปูผ้านอนกลางป่า
พลาสติกอ่ะ เออแล้วมันก็จะแบ่งเป็นห้อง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 
แล้วคนก็ต่อแถวยืนเรา
เห็นป่ะ
อืม
เนี่ยเหมือนกันเลยนะ
เนี่ยค่ะแบบนี้เลย
เหมือนกับที่พี่เล่าอ่ะ
อันนี้คือเรื่องจริง
ไม่รู้ว่าน้องพลอยได้ดูตรงที่พี่เล่าเรื่องนี้เปล่าวะที่ว่าแต่ของพี่มันเป็นเขตระหว่างสิงคโปร์กับจะไปมาโจโฮอะไร
โจโฮเหรอคะลอยต่อกัน
เออ มันก็แบบว่ามันก็กางเต็นท์นะไม่ใช่เต็นท์นะมันเป็นผ้าห่มน่ะมาผูกเป็นล็อกๆแล้วก็ผูกผ้า
อ๋ออันนั้นมันเป็นงานป่า
งานในป่านี่แหละ
งานป่ามีขวดน้ำหนึ่งขวด
เออแล้วแต่อันนี้มันมีผ้าโอชิบุรีผ้าโป่งผ้าเปียกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออใช่และแขกก็คือไอ้พวกโรงงานพวกกุลีพวกตัว
ขวดน้ำไว้ล้าง อ่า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 ทิชชู่เปียกกับขวดน้ำค่ะ นั่นแหละค่ะที่พี่พูดมาหนูเจอมาหมดเลย
เออ เรารับเราทำไม่ได้นะเราบอกตรงว่า
หนูยอมหมดเลยเพราะถ้าหนูไม่ยอมหนูก็อยู่ไม่ได้พี่
เออ
เราอยากได้เงินเนาะเรารักความสบายอะใช้คำนี้เดียวหนูเป็นคนเฟ้อค่ะเมื่อก่อน
อืม เออ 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 อืมเราติดกับการใช้เงินแบบนี้เนาะ
รัก อืมรัก หารักความสบายอะไรที่มาได้ง่ายๆเราชอบ
อืม อันเนี้ยจากใจเลยนะน้องพลอยนะ
จากใจเลยค่ะพี่
เพราะว่าบางคนเนี่ยมักจะแบบมันจะมีเหตุผลต่างๆนานากันไปบางคนบอกว่าทำเพราะความจำเป็นทำเพราะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นั่นหลักๆอ่ะเลี้ยงอยู่แล้ว
อ่า อ่าหลักๆอันนั้นพลอยก็อย่างนั้นอยู่แล้วแต่มาหลังๆมีความคิดเฮ้ยมันทำไมได้มาสบายทีนี้ได้มาสบายแล้วอ่ะ
เออ เออ มันได้ง่ายอะไรเงี้ยเออ
มาได้ง่ายไม่อยากอยู่ จริง
คือจริงๆแล้วว่างานขายตัวไม่ใช่งานสบายนะ
ไม่สบายมันแลกมาด้วยหลายอย่าง
มันแลกมาด้วยหลายอย่างแต่เรามานั่งคิดว่าวันเนี้ยเราไปทำงานเราโดนมาไม่รู้กี่คนเลยอะเรา
โดนจนเจ็บอ่ะพี่อะแสบก็แสบ
เออเราโดนจนเจ็บจนทรมานอะแต่วันหนึ่งถ้าเราคิดว่าเราอยากจะออกจากอาชีพเนี้ยแล้วเราคิดว่าเราเห็นคนไปทำอะไรก็เรียก ก่อสร้างอย่างเงี้ย
อืม
แบกเหนื่อยหามกว่าจะได้เงินวันละ 400-500อ่ะเราก็มานั่งวิเคราะห์แล้วไงว่า
อืมอืมอืม
ถ้าคุณไม่มีงานทำจริงๆอ่ะมีหลายคนว่าพี่ไงบอกว่า
อืมอืมอืม
เขาว่าเขาทำงานก่อสร้างอ่ะเขาไม่เห็นจะต้องขายตัวเขาก็อยู่ได้แต่ถ้าคุณลองไปขายตัวเนี่ยคุณก็ไม่กลับมาทำก่อสร้าง
อืม จริงพี่
เออ
เพราะเคยมีคนชวนนะเฮ้ยทำไมมึงไม่มาทำงานสุจริตมึงไปทำทำไมเพื่อนนี่แหละ
อืม อืม ขายตัวขายตัวก็ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นงานสุจริตนะเว้ยเพียงแต่ว่า
เออเนาะเราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เออไม่ใช่คนอื่นเดือดร้อน
เออหนู อืม
เงินส่งให้พ่อให้แม่มั้งป่ะน้องพลอยในการทำงานส่งให้พ่อไหมส่งทุกเดือนป่ะ
ส่งค่ะ ส่งค่ะส่งกับทุกเดือนเลยแต่มาช่วงหลังช่วงเล่นยา
เออเออ
ไม่ส่งเลย
อืม
ไม่ส่งเลยอะ
คืออย่างนี้ ในอาชีพขายบริการน่ะเท่าที่พี่เห็นมาเนี่ยหลายคนน่ะแรกๆจะส่งเงินให้พ่อให้แม่
ใช่ใช่แรกๆอืมอืม
แม้แต่พี่ก็ส่งแต่พอเราทำไปนานๆแล้วมันเอาสำหรับคนที่อย่างพี่ไม่ได้เล่นยาพี่ติดการพนัน
ค่ะ
พี่ได้เงินมาพี่ไปเสียการพนันหมด
การพนัน
จากที่เราเคยส่งให้พ่อให้แม่เราก็ไม่พอแล้วเราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยส่งเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยส่ง
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ย
นี่คือเหตุผลที่เราเก็บเงินไม่ได้ส่วนคนที่เขาเล่นยาเนี่ยเขาก็คือจริงๆเขาไม่ได้เล่นยาแต่ว่าทำไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆมันเครียดมันนู่นนี่นั่นอ่ะไปเล่นยาพอเล่นมากก็ติด
ติดพี่
จากที่เราเคยส่งเงินให้พ่อเนี่ยเราก็คิดว่าเดือนเนี้ยเอาเงินไปเล่นยาหมดอ่ะเดี๋ยวค่อยส่งมาแล้วกัน
อืมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยหา
เออมันจะเป็นแบบเนี้ยนะอ๋อโอเค
อืม
เราจะขอพูดถึงศรีลังกามั่งเพราะว่าพี่อ่ะ เคยไปต่อวีซ่าศรีลังกาแต่ในขณะเดียวกันเมื่อตอนอยู่บาเลนเนี่ยเวลาไปต่อวีซ่าเราจะไปต่อที่ศรีลังกาใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่คอยต่อโอมาน
เนี่ย อ๋อพี่ไปต่อศรีลังกาแต่จะมันมีก๊วนของเพื่อนเราเนี่ยที่แม่งแบบไปต่อวีซ่าศรีลังกาแล้วแวะขายตัวเว้ย
อืม ค่ะมีอันนี้มีจริง
อันเนี้ยเออมันมีแต่นี้ศรีลังกาเนี่ยพูดถึงเงินมันน้อยนะ
น้อยค่ะ
แล้วไปขายยังไงน้องพลอยไปยังไงอะ
ก
แท็กเป็นยังไงวะศรีลังกา
็ แท็กก็จะไม่ค่อยเยอะกว่าประเทศอื่นเท่าไหร่
เออราคาถูกหรือแพง
ประมาณ80,000
แพงนะ
นะคะ
80,000ก็แพงนะเออ
ใช่ใช่พลอยไปตอนนั้น
แล้วไปใช้ยังไงอ่ะ
ก็คือไปทำงานในคาสิโนอะค่ะ
อ๋อเหรอเล่นคาสิโนเหรอ
มันจะเป็นคาสิโนมีอยู่สามคาสิโนแล้วแต่ว่าวันเนี้ยแม่แท็กจะให้หนูไปลงที่ไหนแล้วทำงานนั่งรถตุ๊กๆไปค่ะ
เออ อ๋อเหรอเออเออ
จะเป็นรถตุ๊กๆของคนศรีลังกาค่ะจะมารับเฉพาะโรงแรมนี้รับเด็กคนเนี้ย
เออเออเออ เหรอ
ไปทำงานกับก๊วนเพื่อน
ศรีลังกาเราไม่ต้องขอวีซ่าถูกป่ะ
ๆไม่ต้องคือไปง่ายแล้วไปอยู่เวอร์วีด้วยค่ะ
เออ อ๋อเหรอ
ค่ะกลับก็จำเป็นต้องกลับเพราะไม่กลับไม่ได้วีมันเกินตำรวจจะจับ
แล้วลูกค้าที่มาใช้บริการเป็นส่วนใหญ่เป็นอะไร
เป็นมันดีฟคนมันด
อ๋อมันดีเหรีอ
ฟพวกประเทศมันดีฟจะมาค่ะมาจะมาหาหนูก็หาจับเขาในคาสิโนหาแขกในคาสิโน
มีตังค์ เออ อ๋อเออ
ช่วงใช้แท็กอะนะคะ
เออแล้วคนศรีลังกาเอาบ้างแบบวะ
คนศรีลังกา
ใช้บริการไหม
ก็มีค่ะแต่น้อย
น้อยเพราะว่าตังค์น้อยใช่ป่ะเขาอืมอืม
ค่าเงินเขาน้อย ส่วนใหญ่แม่แท็กจะให้พวกหนูกับเพื่อนๆไปจับแขกในคาสิโน
อ๋อไปจับแขกเหรอวิธีจับจับยังไงอยากรู้อ่ะ
ค่ะ ก็คือนั่งเล่นแม่แท็กบอกให้ไปนั่งเล่นเลยไปนั่งถ้าไม่นั่งเล่นก็นั่งนั่งดูเขาเล่นหนูก็ไปนั่งตามโต๊ะที่ว่าเขาเล่นกันนั่งดูเฉยๆอ่ะแขกก็จะมาถาม
อ๋อ เออ
how much how much
อ๋อจะรู้กันเลยเหรอ
รู้กันเลยค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้นมันกี่รูปีไม่รู้หนูจำไม่ได้อะค่ะ
เออเออ
มันจะมีชั่วคราวกับค้างคืนเงินรูปีทางนู้นเงินรูปี
รูปีรูปู เหรอ เออรอบหนึ่งประมาณเท่าไหร่ขออยากรู้นิดนึง
ถ้าเป็นเงินไทยไม่ถึงพันด้วยซ้ำ
ชั่วคราวเหรอ
ชั่วคราวค่ะ
คนมาลดีฟซื้อเนี่ยนะแต่มาลดีฟมันก็มีตังค์แล้ว
ใช่ ใช่ใช่เขาเอาถูกเอาถูกอาศัยรอบเยอะ
โอ้ถูกกว่าน้องพลอย วันหนึ่งกี่รอบ
ประมาณ20
อ๋อไม่สิบรอบเหรอ
ต้องหาเองต้องขยันถ้าแท็กไม่หมดโดนด่า
สิบรอบก็เกือบหมื่นนะวันหนึ่งนะ
ใช่ถ้าแท็กไม่หมดหนูโดนด่า
เหรอ
ถ้าวันไหนหาแขกไม่ได้โดนแม่แท็กด่า
ไม่จากคนไทยเหรอ
แม่แท็กคนไทยค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะปัจจุบันได้ข่าวว่าโดนจับไปแล้ว
เหรอแล้ว
ใช่
ไปอยู่ยังไงอยู่รวมกันแหละในห้องเหรอ
อยู่โรงแรมค่ะ
โอเคน้องพลอยแล้วทีเนี้ยศรีลังกาทำอยู่นานแค่ไหนอะ
ศรีลังกาทำอยู่ประมาณ6 เดือน
และอาหารการกินมันคงจะแบบ เหมือนอาหารอินเดียป่ะเออ
มันเหมือนอาหารอินเดียเลยค่ะเหม็นแกงกะหรี่หนูแพ้อาหารนี้หนูเป็นคนเวียนหัวเลยค่ะได้กลิ่นแกงเครื่องเทศ
เหม็นนะ เออ อยู่นะอยู่กี่เดือนนะน้องพลอยนะ
6 เดือน
เดือนไม่กลับเลยเหรอ
ไม่กลับเลยเวอร์วีด้วยซ้ำ
เหรอ
จนตอนหลังกลับเพราะว่า ตำรวจกวาดล้าง
อ๋อ
คนเวอร์วี
เหรอแล้วติดคุกป่ะ
ค่ะเลย ไม่ศรีลังกาไม่
อ๋อแล้วกลับยังไงอะเวอร์วีอะโดนจับเหรอ
ก็ เวอร์วีตอนนั้นแม่แท็กเป็นคนพูดให้กับ ตำรวจมันขึ้นตึกเลยค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละค่ะเลยหนีให้ลุงบอยอ่ะพาหนีลุงบอยพาไปหลบอีกห้องนึงไปปิดไฟเงียบหลบอยู่ในห้องนั้นตำรวจจะขึ้นอีกทางนึงลุงบอยพาหนีอีกทางนึง
อืม น้องพลอยแล้วก็ศรีลังกาแล้วไปไหนอีกโอ้โหเธอก็ไปหลายประเทศนะนี่เธอล้ำหน้าพี่นะเนี่ย
ศรีลังกา ศรีลังกาสุดท้ายจบที่บรูไนอ่ะ
เออ จบที่บรูไนเดี๋ยวกัน
และจบจริงๆอ่ะ
เหรอ
จบถาวรจนถึงปัจจุบันเลย
ไม่ได้ไปญี่ปุ่นฮ่องกง
ญี่ปุ่นไม่ผ่านเพราะว่าเคยทำ เรื่องจะไปเพราะว่าหนูอ้วนหนูอวบไป
ห้องแล้วฮ่องกงเป็นไง
ฮ่องกงนี่ก็สุดยอดฮ่องกงนี่แขกไม่ใส่ถุงยางเลยเกือบทุกคน
ฮ่องกงทำยังไงอ่ะเธอไปทำเธอทำงานเหมือนพี่อะอยู่ตึกเหรอ
อยู่ตึกอยู่ตึก แล้วก็จะมีแขกมาตลอดเวลาเลย
น้องพลอยไปรุ่นหลังพี่แน่นอน
รุ่นหลังน่าจะรุ่นหลังค่ะ
เออ เออ
อยู่กับ คนมาม่าซังเป็นคนไทย
น้องไม่ทำอะไรกันเออเออเธอแท็กยังไงอะแท็กยังไง
พ่อแท็กเป็นคนฮ่องกง
ของเธอเดินควงป่ะน้องพลอย
ไม่อยู่บน
อยู่ในโรงแรมเลย
อยู่ในตึกเป็นตึกพาณิชย์อะค่ะ
อ๋อเออเออเออ
แล้วจะมีแขกขึ้นมาแม่ไอ้มาม่าซังอะจะลงไปเรียกแขก
เออ
แขกก็จะเดินขึ้นมาหาที่ห้อง
อ๋อ โอ
ทำแบ้บทั้งวันทั้งวันทั้งคืนเลยพี่ไม่หยุดไม่หย่อน
เออเออเออ อืม
มีเวลาพักไม่กี่ชั่วโมง
เออแล้วฮ่องกงอะน้องพลอยแท็กเท่าไหร่ยังไงอะเขาใช้นี่ยังไงรุ่นน้องพลอยอะ
200 รอบมั้งคะถ้าพลอยจำไม่ผิดนะคะ
อุ้ยเยอะมากอะของพี่ 150
น่าค่ะหนูจำได้ ของหนู200ค่ะ
โอ้
แล้วหนูไปตอนนั้นหุ่นหนูอวบ
เหรอ เออ200รอบนี่เฉลี่ยวันเท่าไหร่ ไหนเอามาวัดกันหน่อยเด็กใคร
30 30 40
อ๋อเอาพอกันพอกันพอกัน
ขั้นต่ำ ห้ามหยุดด้วยนะ
เออห้ามหยุดนะเป็นเมนเป็นอะไร
จะเจ็บ จะจงจะเจ็บอะไรจะเจ็บหงเจ็บหอยห้ามหยุดเป็นมงเป็นเมนก็ห้ามหยุดเอาลูกเจี๊ยบยัด
เออ เธอยัดลูกไก่ป่ะนั่นไง
ลูกเจี๊ยบสีเหลืองอะยัด
เออเออ
พอแขกเอาเสร็จใช่ไหมล้างเดตตอน้ำอุ่นเดตตอผสมล้างส่วนล้างข้างในนะ
อ๋อ เออ เออ
พอให้ทำแบบนั้นพอจะ
แล้วพอสวนล้างข้างในเนี่ย
สวนเลยหนูสวนทุกคนเลย
เอาน้ำล้างล้วง
ล้วงข้างในควักล้าง
เออ ไม่ใช่ล้างแต่ข้างนอกข้างในไม่ล้างนะเรื่องที่ว่าเราทำอาชีพแบบนี้นะ
ค่ะ ใช่ต้องสะอาดพี่กลิ่นต้องไม่มี
อืมใช่ต้องสะอาด แล้วเราก็จะใส่ถุงยางตลอด
ใช่
บางคนมองว่าอาชีพขายบริการแบบผู้หญิงอย่างพวกเราเนี่ยแบบจะเอาโรคเอาอะไรมาติดแต่จริงๆแล้วพวกเราป้องกันกันตลอดเราสะอาดนะ
ค่ะ เราสะอาดนะพี่ สะอาดกว่าคนทั่วไปเราอาบน้ำเป็นกี่รอบ
เออ เออ
หนูมีแขก40คนหนูอาบ40รอบพี่หนิง
แล้วเราใช้ถุงยางทุกครั้งไม่ใช่ว่าเราไม่ใช้นะ
ใช่ค่ะถุงยางตลอด
ผู้หญิงบางคนอ่ะผัวเมียบางคนเขาไม่ได้ใช้ถุงยางแต่เราจะไม่รู้วันนี้ผัวไปปี้กับใครมาผัวไปเอาใครมาแล้วเดี๋ยวเอาโรคมาติดเรา
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แต่ตราบใดที่คุณมาใช้บริการอันนี้เราไม่ได้ต้องการให้คุณเนี่ยแบบไปใช้บริการหรือส่งเสริมว่าการค้าบริการมันดีแต่เราบอกว่าผู้หญิงพวกเนี้ยหรือเราไม่ได้เชียร์นะแต่เราบอกเลยว่าผู้หญิงขายบริการทุกคนเนี่ยเขา ป้องกันนะเขาไม่ได้ว่า ไม่ใช่กลัวติดโรคอย่างเดียวเขาไม่อยากท้องด้วยอันนี้สาเหตุที่เราต้องใช้
ใช่จริงค่ะ
มันไม่ใช่แค่ท้องด้วยแต่ว่าแม่งติดโรคอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะ
ใช่ ใช่ใช่ ท้องเรื่องหนึ่งติดโรคอีกเรื่องหนึ่งด้วย
อันไหนฮ่องกงเป็นไง
ฮ่องกงนี่หนักสุดเพราะว่า <coughs> พลอยเจอแขกไม่ใส่ถุงยาง100คน200คนใส่ถุงยางเพียงไม่ถึง 10คนค่ะพี่
อืม เออเออ เออเหรอ
นี่อันนี้เรื่องจริงนะ
เออเออเออ
มีเมนก็ต้องทำงาน
เออ
<coughs> พอไม่ทำไม่หมดแท็กไม่มีเงินโดนด่า
พี่มีปัญหาเรื่องฮ่องกงไม่ค่อยใส่ถุงยางพี่ก็เคยมีปัญหา
หนูเคยทะเลาะกับแขกด้วยนะแต่
ตีกันก็มี
ใช่ใช่แต่มาม่าซังเดินขึ้นมาบอกว่าถ้ามึงไม่ยอมมึงโดนตำรวจจับนะมันจะเอาตำรวจมาจับมึงนะ
อืม อืม
มึงต้องยอมนะมันจะให้ทำอะไรมึงยอมยอมไปหนูก็เลยตัดสินใจเออยอมก็ยอมมาถึงขนาดนี้ละอีกไม่กี่วันเรามีวีซ่าไม่กี่วันเดี๋ยวก็ต้องกลับเมื่อวีก็ไม่ได้
อืมต้องยอม ก็เหี้ยเนาะ อืม อืม 14 วัน อืมอืม
เลยตัดสินใจยอมไป
ใช้หนี้หมดไหม14 วันอ่ะ
หมดค่ะพี่
เออหมดอ่ะสองร้อยหมดใช่ไหม
คือ ที่หมดนี่เพราะว่าเดินงานไม่ได้นอนเลย
เออไม่ได้นอนเลยนะเหมือนกันเลยน้องพลอย
ใช่ไม่ได้นอนเลยพี่หนิงตาดำหมดเลยค่ะ
แม่ง สิบโมงอ่ะตื่นมาแม่งเคาะห้องแล้วเอามวยทำงานเอามวยทำงาน
พี่หนิงยังดี 10 โมงของหนูตี 4:30เขามาคอยเรียกแล้ว
ไม่ ใช่อันนั้นใช่ไงก็คือ10 โมงอะเริ่มทำงานแต่เราทำไปถึงตีสี่ตีห้านะ
ใช่ใช่
กว่าจะได้นอนแม่งเกือบ6 โมงคือพูดง่ายๆว่า
แล้ว
เรานอนอยู่ในห้องเนี่ยแม่งเคาะเรา 24 ชั่วโมงอ่ะเหมือน
ใช่ใช่ใช่คือเราอ้าขารอเขาตลอด
เซเว่นอีเลฟเว่นเลยอะนะที่แม่งเปิดรอ
ใช่ จะมาเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ไม่ค่อยได้นอนหรอกเหมือนกัน
จริงหนู จริงแบบนั้นจริงๆ
อืมเนี่ยแท็กฮ่องกงเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
นะคะ แต่ฮ่องกงจะโหดร้ายนิดนึงไม่มีการใส่ถุงยาง
โหด อืม ได้ตังค์เท่าไหร่
ที่ได้มา14 วันได้80,000ค่ะ
อ๋อเขาพอๆกับพี่นะ
ได้80,000 85,000 ค่ะรวมทิปด้วย
เออน้องก็ทำงานเก็บเก็บติปด้วยอะไรแบบนี้อืม
ใช่ ค่ะ แขกฮ่องกงเป็นคนที่ว่าเขาไม่ชอบถุงยางก็ไม่เข้าใจเขานะคะ
อืม เออแล้วไปกี่รอบฮ่องกงอ่ะ
ฮ่องกงหนึ่งรอบค่ะ
รอบเดียวเหรอ
ใช่เพราะรอบสองไม่ผ่านละ
อ๋อ
ที่ไม่ผ่านเพราะด้วยหุ่นและรูปร่าง
ไม่ผ่านนี่คือไม่ผ่านตมหรือไม่ผ่านแม่แท็ก
ไม่ ไม่ผ่านแม่แท็กพอแม่แท็กดูสภาพแล้วแม่แท็กบอกว่าเริ่มอ้วนแล้วไม่รับ
นานยัง
เมื่อไม่กี่ปีเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่แม่แท็กเลยบอกไม่รับหน้าตาได้อยู่หน้าดอกแต่ว่าหุ่น
เออ เออเออเธอหน้าตาแบบ
ไม่ยังไม่เข้าขั้น
เหมือนเธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ <laughs>
เขา
หน้าน้องสวยมากเลยบอกตรงนะแล้วก็เหมาะกับทั้งไซส์ทั้งหน้านี่แบบ
ค่ะค่ะ
สไตล์บาเลนอะว่าง่าย
ค่ะ บาเลนจะขึ้นไปรอบหลังก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องวีซ่ากัน
อ๋อนานยัง
ก็ขึ้นไม่ได้ก็เมื่อ
นานยังบาเลน
4-5 ปีก่อนมันวีซ่าจะต้องไม่วีซ่าท่องเที่ยวละ
อ๋อไม่วีซ่าทั้งเหรอ
เขาจะเอาเป็นวีซ่าทำงาน
แต่น้องพลอยเธอเข้าเธออยู่บาเลนได้ออกไปต่อวีซ่าใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
ต่อโอมานเหรอ
ใช่ไปโอมานที่เดียวค่ะ
แล้วไม่กลับไทยเหรอ
ไม่ค่ะ
เราจะไม่บินเข้าไทยกันนะเพราะว่าไหนลองเหตุผลของน้องพลอยทำไมถึงไม่บินกลับมาไทยแล้วกลับไปใหม่เพราะอะไร
ไม่เข้าเด็ดขาด หนึ่งกลัวเข้ายากพลอยเปลี่ยนชื่อมาสองครั้งแล้วเพื่อบาเลนเลยนะคะ
อ่า เออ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 
เปลี่ยนสองครั้งเพื่อบาเลนเพื่อไม่ให้พาสมันมีปัญหาให้พาสมันขาว
อืม คือถ้าเกิดว่าเราอยู่บาเลนเนี่ยเรากลับไปเมืองไทยเรากลับขึ้นมาเราควรจะเข้ายากใช่ไหม
ใช่สิ่งที่คนไทยผู้หญิงไทยทุกคนกลัวว่าถ้าจะกลับมาอีกถ้าคนขายนะ
เออเออ
กลัวจะขึ้นไปยากแต่สำหรับคนที่ว่า
ออกไปต่อวีซ่า
เออนั้นอ่ะมันจะง่าย
มันจะกลับเข้ามาง่ายยังไงมันต้องให้เราเข้านะ
ง่าย ใช่มันจะง่ายกว่า
เออแล้วไม่เคยไปต่อวีซ่าที่ศรีลังกาบ้างเหรอ
ไม่เคยค่ะศรีลังกานี่แค่ว่าไปทำงานเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
เออแล้วไปอะไรพี่จะถามว่าเคยไป
ค่ะ
ติดคุกก็ไปติดนะติดคุกที่ไหนบ้างอะ
ติดคุกก็มีสิงคโปร์บรูไนแล้วนอกนั้นก็เกือบจะ
ก็ติดสองที่นะเออเออแต่ติดแป๊บเดียว
นอกนั้นก็เกือบจะติด นอกนั้นเกือบจะติดเพราะว่า
เออ
มันเรื่องวีซ่า แล้วที่เกือบจะติดแล้วรอดเพราะยอมตำรวจให้ตำรวจเอาค่ะ
เออ ตำรวจที่ไหน
คะ
ตำรวจประเทศอะไร
เออหนูยอมหนูถามตำรวจเลยเอาไหมเอาฉันไหม
เออเหรอสันดานคนใกล้บ้านไม่แม่งเหมือนกันไปหมดเลยนะเอเชียเนี่ยเอา
เธอสนใจฉันไหม เออเธอเอาฉันไหม แต่ฉันมีข้อแลกเปลี่ยนเธอทำเรื่องให้ฉันรอดได้ไหมปล่อยฉัน
เนี่ยเห็นไหมน้องพลอยเนี่ยนะเขาเราต้องไปนอนกับพวก
อืมเนี่ยค่ะ ค่ะ ให้เรารอดอะพี่
นี่เจ็ดคนนี่ไปนอนกันหมดเลยนะคือเราจะแบบถูกผ่านอะไรมากันเยอะมากเลยนะ
ค่ะ ใช่ต้องยอมอะพี่
ใช่
ถ้าเขาเห็นเราแล้วเขาชอบเราเราไม่ยอมเราจะโดนแกล้งนะคะเนี่ย
อืมใช่ ทีนี้พี่อยากจะถามน้องพลอยอะนะคะว่า ระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดอะกี่ปีละที่ขายบริการเนี่ย
10 กว่าปีเลยค่ะ
10 กว่าปี
อืม
น้องพลอยได้อะไรมั่งจากการที่เราไปเงินที่มันได้มาทั้งหมดเนี่ย ได้อะไรบ้างแบบว่าอย่างคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าไปขายตัวแล้วได้บ้านได้รถได้นู่นนี่นั่นได้ของได้อะไรมาอย่างเงี้ยน้องพลอยเคยได้อะไรมาบ้างไหมเอาตรงๆพี่ไม่เคยเห็นกะหรี่คนไหนขายตัวแล้วรวยนะอันนี้บอกตรงนอกจากว่า
น้อยมาก คนนั้นตั้งใจจริงๆอืมคนเลี้ยง
คุณไม่ได้ผัวรวยเขาได้ผัว เขามีคนเลี้ยงได้ผัวรวยแต่โอกาสที่จะได้ผัวรวยๆอ่ะอันนั้น
มันน้อยนะพี่
ต้องบอกกันนะว่าผัวรวยนี่คือต้องผัวต่างชาตินะ